แววน้อยจะผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องตั้งน้ำให้ร้อนๆนะคะ แล้วก็เอาหมูสามชั้นลงไปต้มค่ะ วันนี้ซื้อมาสองเส้น ขี้ออกนะคะ จะได้สุกทั่วถึงค่ะ แล้วก็ต้มให้สุกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปผึ่งแดดจ้า ต้มจนกว่าน้ำจะแห้งไปเองนะคะ แววน้อยเปลี่ยนวิธีใหม่แล้วค่ะ โดยไม่ต้องนำไปตากแดดให้เสียเวลานะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาน้ำยุบลงไปเยอะแล้วค่ะ ช่วงที่เวลาเรารอนะคะ เราก็ใช้ช้อนส้อมนะคะ จิ้มจิ้มจิ้มค่ะ เพื่อที่จะให้ตรงมันเนี่ยค่ะ เขาไม่อมน้ำ เวลาเรานำไปทอดอะน้ำมันก็จะไม่กระเด็นใส่เราด้วยค่ะทุกคน เนี่ยจิ้มให้ทั่วเลยนะคะ ต้องจิ้มต้องจิ้มนะคะ ใช้ส้อมสองอันเลยจ้า นี่ จิ้มแบบจังสี่เด้อ จิ้มคากระทะเลยค่ะ จิ้มทั้งสองชิ้นเลยนะคะ หมูกรอบแสนอร่อย แววน้อยใช้ส้อมจิ้ม ตรงมันหมูเสร็จเรียบร้อยทั้งสองชิ้นแล้วนะคะ ก็จะเอาใส่ตะแกรงไว้ค่ะ เพราะว่าน้ำที่อุ้มไว้นะคะ จะได้สะเด็ดมากกว่าเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว ตั้งกระทะเทน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะทอดหมูกรอบค่ะ หมูกรอบที่ต้มไปแล้วนะคะ น้ำมันเริ่มเดือดมากแล้วค่ะ แววน้อยก็จะนำหมูนะคะ ที่ต้มแล้วนะคะ ลงไปทอดค่ะ แววน้อยก็จะหั่นชิ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ทอดง่ายๆค่ะ แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้นะคะ เพื่อป้องกัน น้ำมันกระเด็นค่ะ แววน้อยจะเปิดหม้อนะคะ เช็คดูหมูกรอบ นี่ แววน้อยจะเปลี่ยนที่คีบนะคะ เป็นแบบยาวนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นใส่ เยอะกว่าเดิมค่ะ กลับด้านนะคะ เดี๋ยวเราค่อยพลิกไปพลิกมาเอานะคะ จะได้สุกสม่ำเสมอกันค่ะ เดี๋ยวหั่นด้านมันนะคะ ลงทางน้ำมัน พอเราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปหั่นแล้วเราค่อยนำไปผัดกะเพราค่ะ หรือจะกินเล่นก็ได้นะคะ ตอนแรกแววน้อยไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วตอนนี้ น้ำมันจากมันหมูเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาออกมาก็เลยเยอะกว่าเดิมนะคะ หมูสามชั้น อร่อยแน่นอนจ้า ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้างในจะไม่สุกนะคะ แล้วก็ข้างนอกอาจจะไหม้ก่อนค่ะ เปิดฝาผ้าอบอีกครั้งค่ะ ว้าว เริ่มเหลืองแล้วทุกคน เอากลับด้านอีกค่ะ สีเริ่มเหลืองนวลแล้วนะคะ อุ้ยหอมกลิ่นหมู ถ้าหั่นชิ้นอย่างเงี้ย มันก็จะทำการกลับด้านได้ง่ายนะคะ แต่ถ้ายาวๆเนี่ย มันก็จะใช้เวลาหน่อยนะคะ แถม น้ำมันก็จะเด็นได้ได้ง่ายด้วยค่ะ โอ้ มันของหมูออกเยอะมากเลยอะ จนท่วมเลยเห็นไหมคะ แววน้อยก็จะหั่นด้านที่เป็น หนังสามชั้นนะคะ ลงด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะให้เหลืองแล้วก็สุกค่ะ น่าทานไหมคะ อ่าดูชิ้นนี้นะคะ คีบยากเย็นเด้อคุณน่ะ อืม เริ่มเหลืองหอม หมูเหลืองแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ตักใส่ กระชอนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ อันนี้เราจะหั่นกินเล่นก็ได้นะคะ หรือจะไปทำผัดกะเพราหมูกรอบก็ได้ค่ะ อ่า แล้วก็รอให้น้ำมันสะเด็ดนะคะ พักทิ้งไว้สักครู่ค่ะ หมูกรอบสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ แววน้อยก็จะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เพื่อที่จะนำไปผัดกะเพราค่ะ ครัวบ้านๆค่ะ อืม เสียงกรอบไหม ขออนุญาตใช้มือนะคะ ทำกินครอบครัวค่ะ อืม กรอบหลาย ทำทานกินเล่นก็ได้นะแค่นั้น แซ่บๆพุ่นละ เหลืองน่าทาน หั่นเสร็จแล้วค่ะ เตรียมนำไปผัดกะเพราได้เลยค่ะ เริ่มตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมันที่เราทอด หมูกรอบไปนะคะ ตวัดน้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะ แล้วก็นำพริกกระเทียมนะคะ ที่แววน้อยตำนะคะ ลงไปผัดนะคะ จะใช้พริกสดและพริกแห้งค่ะ จะได้หอมๆแล้วก็ได้รสชาติด้วยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จนเครื่องแกงของเรานะคะ หอมและก็เหลืองนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปผัดก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ปรุงรสนะคะ ปรุงรสรสหมู น้ำตาลทรายขาว ผัดค่ะ ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ อืม หอมมากค่ะ ทำตามแววน้อยเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็กลมกล่อม อ่า จากนั้นชิมรสชาตินะคะ อืม กลมกล่อม ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ แววน้อยกะพอดีแล้วนะคะ ให้ใส่เครื่องปรุงตามที่แววน้อยบอกได้เลยจ้ะ จากนั้นนะคะ ก็นำกะเพรานะคะ ลงไปผัดเลยจ้า เขาเรียกผัดเครื่องกะเพราหมูกรอบค่ะ จากนั้นก็เอาหมูกรอบนะคะ ลงไปผัด ให้พอสะดุ้งไฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊สนะคะ เสิร์ฟกะเพราหมูกรอบฝีมือแววน้อยเองจ้า แซ่บๆค่ะ มากินข้าวกับครอบครัวแววน้อยเด้อค่ะ น่าทานมาก ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้แววน้อยขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปรวม vawnoi Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ